แล้วไม่หลบยาวได้นะเนี่ย
อ่าเป็นผู้ป่วยส่งตัวจากโรงพยาบาลบุรีรัมย์ครับมาโรงพยาบาลสตึกครับเป็นผู้ป่วยมะเร็งครับ ผู้หญิงอายุแปดสิบปีมะเร็งปอดระยะสุดท้ายครับ
อืมคือรับ รับมา ที่โรงพยาบาลสตึก
ใช่ครับ
จาก
จากโรงพยาบาลบุรีรัมย์ครับมีส่งตัวมาเป็นหนังสือส่งตัวมาครับ
คือ ใช้เส้นทางเส้นไหนครับ
อ่าเส้นทางสตึกบุรีรัมย์ครับเส้นเส้นเส้นหลักครับผม
แล้วพอคือตามคลิปเนี่ยคือรถรถพ้นคันหน้ายังไงคันรถเก๋งคันหน้า
อ่าผมตามรถกระบะมามาสองคันผมแซงแซงขึ้นมาแล้วแซงแซงขึ้นมาแล้วก็มามาชะงักอยู่ตรงที่รถเก๋งก็ตามมาระยะหนึ่งแล้วผมจะลงลงซ้ายก็อยากพยายามจะลงซ้ายเหมือนกันครับก็ไม่อยากจะรอเหมือนกันก็จะลงซ้ายแต่เราติดรถที่วิ่งสวนขึ้นมาอีกสองคันผมก็ดูแล้วครับพอขึ้นมาสองคันปุ๊บพอคันที่สองพ้นผมก็ขยับลงมาแต่ก็ตามมาระยะหนึ่งเขาก็ยังไม่ลงให้
คือเขาไม่หลบให้
ครับยังไม่ลงให้
รถรถรถเก๋งสีขาวใช่ไหม
ครับผมครับ
นานไหมกว่า
ก็
ที่เขาจะลง
ระยะทางก็น่าจะเกือบเกือบสองกิโลได้ครับเพราะว่าตามมา หลุดจากแยกผมจำน่าประมาณหลุดมาประมาณเกือบเกือบกิโลได้ครับเกือบกิโลเมตรผมก็หาจังหวะที่จะลงซ้ายเองเหมือนกัน
คือเรารอเขาไม่หลบให้เราก็เลย
ครับเราหาจังหวะลงครับแต่ก็มีรถรถรถตามขึ้นมาตามขึ้นมาเราก็ยังลงไม่ได้ครับ ก็เลยหาจังหวะลงเองครับ
แสดงว่าเขาวิ่งแช่ขวามาในประมาณเกือบสองกิโลอ่ะ
ครับผมประมาณประมาณนั้นครับระยะระยะทางก็ประมาณกิโลกว่าๆครับ
แล้วเราเปิดไซลงไซเรนด้วยใช่ไหม
ครับเปิดไฟเปิดเสียงมาครับ ผู้ป่วยให้ออกซิเจนมาในรถ
ก็คือจะรีบมาส่งกับโรงพยาบาลสตึก
ครับผมมาโรงพยาบาลสตึกครับ
จะฝากอะไรถึงรถรถยานพาหนะที่ว่าวิ่งแช่ขวาอะไรนะ
ก็อยากให้ มันเสียงเสียงมันดังครับเสียงดังอยู่แล้ว <laughs> ก็อยากอยากให้แบบนิดนึงครับขอขอนิดเดียวครับไม่ไม่ไม่ใช่ไม่น่าจะเสียเวลาขนาดนั้นขอขอแค่ลงให้นิดนึงก็ได้ครับเพราะว่าผู้ป่วยก็ให้ออกซิเจนอยู่ข้างบนครับถ้าถ้ามีจังหวะลงเดี๋ยวผมลงเองก็ได้ถ้าถ้าไม่ไม่หลบให้ครับแต่ว่าบางทีก็เราเราตามมาระยะหนึ่งแล้วก็ ก็อยากอยากจะให้เข้าใจครับ บางทีเราจะโยกซ้ายโยกขวามันก็ลำบากครับเพราะว่ารถเรามีอุปกรณ์แล้วก็ยังให้คนไข้เองก็อุปกรณ์ก็เต็มตัวเหมือนกัน
แล้วไม่หลบยาวได้นะเนี่ย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ